สวัสดีคนดูทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับนะท่านผู้ชมครับ Taylor X Carpenter เออแล้วก็ The Taylor The Taylor นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะทำการ part นี้ผมจะก็จะมาทำคลิปลักลอบของเถื่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เอ้ยมึงรีบไปไหนเนี่ยผมก็จะทำการ เอา เค เจ็ดร้อย ครับไปส่งลูกค้านะทางเรือแล้วกันนะผม กี่คันวะเนี่ย นะผมอันดับแรกเลยนะครับก็เดี๋ยวจะเอา เค เจ็ดร้อย นะครับมาขึ้นตรงบริเวณนี้นะซึ่ง ตามจริงมันมัน ตามจริงมันมันขึ้นที่ร้านค้าก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ เอออ๋ออ๋อก็คือว่าไอ้ เค เจ็ดร้อย มันไอ้ไม่ใช่รถมันไอ้นี่ เขาเรียกว่ามันรถคันนี้มันคันใหญ่มันไม่สามารถเข้าได้อ๋อนี่ข้ออ้างนะครับผม เฮ้ยมึงทำไมวาร์ปมาไม่ได้วะเนี่ยฮะมันมึนอะไรของมันวะเนี่ย มึนชิบหายเลย นี่ไปเดี๋ยวคันแรกขึ้นไปเลยเดี๋ยวไปเอา เค เจ็ดร้อยหกอ่าหกล้อมาด้วย เค เจ็ดร้อยแบบหกล้อ เดี๋ยวนะผมเอาอาตัวนี้ออกก่อนนี่มันจะอามันอ้าไงวะ จึ๊บ อ่าอาออกเออ ไอ้รถอีแท็กนี่มึงออกไปหน่อยดิเนี่ยออกไปหน่อยจะไปด้วยเหรอจะไปส่งด้วยเหรอ เดี๋ยวไปส่งลูกค้าก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับรถคันนี้นะครับ part ที่แล้วเราก็ได้เปิดตัวรถเอ่อ ไอ้นั่นไปแล้วนะครับ เรือนะครับเรือยอชต์ใหญ่บักเอฟเลยนะครับ นี่นี่นี่เฮ้ยฝนตกอีกแล้วเหรอวะเนี่ย เรือยอชต์ค่อนข้างใหญ่นะทุกคนครับโอ้โห เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวจะเปิดตัว เค เจ็ดร้อย หกล้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งลูกค้าเลยนะครับ นี่ ขึ้นเรือแล้วขึ้นเรือแล้วขึ้นเรือแล้ว เฮ้อ เค เจ็ดร้อย ขึ้นเรือไปเฮ้ย นี่เป็นไงโห ขึ้นเรือขึ้นเรือ อุ้ยอย่าไปชนเขาดิ เชี่ยเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกมันถอยหลังนะที่ที่ผมเดินอยู่คือถอยหลังนะทุกผู้ชม อุ้ยทำไมมาแรงกันวะเนี่ย เดี๋ยวดึงเบรกมือไว้ก่อนล่ะ อู้ชนชนเขา อุ้ยมันชนแรงกว่าเดิมอีก ดึงเบรกมือไว้ โอเคมาเดี๋ยวจะ เอา เค เจ็ดร้อย อีกหนึ่งคันมาแล้วกันเนื้อโยมครับ ก็เหมือนเดิมครับผม เข้ามาคันนี้แล้วก็ เปลี่ยนเป็นเอ่อ ซื้อเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปที่ Truck Store นะครับ อ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นย้ายเป็นไปเป็น บี เอ็ม นะครับอ่า ไม่ใช่ดิ ไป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  คือรถรถทุกคันเวลาเอ่อได้มาผมจะชอบทดลองแต่นะท่านผู้ชมผมจะชอบชอบบีบแต่เล่นนะครับผม อ่า แต่ว่าคันนี้มันไม่มีแต่มันเป็น อันนี้ไปเลยอ่ะ คันนี้ทรงมันมันเหมือนรถห้าประตูมากเลยมันมันมันไม่เหมือนรถเก๋งอ่ะเนาะ มันไม่เหมือนรถเก๋งเลยอ่ะตูดมันสั้นเกินไป เอาเชี่ยเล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 ยโอ้เบรกแรงมากเลยอ่ะ ไปไปไปเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นหวออ่ะมันเป็นรถตำรวจนะครับ เงียบไปซะไอ้บ้า ผมจะซื้อเป็น เค เจ็ดร้อย ครับคลิปนี้ เค เจ็ดร้อย หกล้ออ่ะท่านผู้ชมอ่านี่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 คันนี้คันนี้เอ้ยไม่ใช่ คันนี้คันนี้คันนี้คูณหกไม่ใช่หกล้อเลย คูณหกคูณหกอ่า นี่ไหมว้าวสุดยอดไปเลยไหนดูที่แต่งอะไรได้บ้าง แต่งอะไรบ้างวะ ขออนุญาตดูนะ ขออนุญาตดูแล้วกันนะนี่เครื่องนะผมแต่งองค์ทรงเครื่องได้นะครับแต่งกุ้งแต่งเกียร์อะไรเงี้ยนะท่านผู้ชมนะ โอเคแล้วก็ อันนี้ อันนี้เป็นล้อนะครับ อู้ล้อใหญ่จังวะ อ๋อลูกค้าสั่งเป็นอันนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยว ส่งให้ลูกค้านะครับขึ้นเรือนะครับ อ่ามีที่ครอบด้วย อันนี้เครื่องอะไรวะ อุปกรณ์แล้วติดตั้งอะไรไม่ได้เลยอู้ติดตั้งเครนนะครับมีเครนมี อันนี้ อุ้ยอะไรวะเนี่ย ฟรี น้ำมันอุ้ยแม่งน่าสนใจมากเลยอ่ะอุ้ย มีรถยกรถคีบด้วยท่านผู้ชม เช็ดแค่โอ้โห โอ้โหมีรถขยะด้วย น่าเล่นนะเนี่ย เค เจ็ดร้อยคันเนี่ย ใส่ได้เยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยมีรถยก อเนกประสงค์ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ อันนี้คืออะไรวะอันนี้แปลกเดียวผมเอานี้แล้วกันนะ <laughs> แปลกดีอะท่านผู้ชมอันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อไซเรนโอเค แม็กนะครับ แม็กเอาตามจีออนไหนก็ได้ โอ้เหลืองอลามเลยว่ะมาเหลืองอลามมาผมชอบ เฮ้ยมันมีสองสีด้วยเหรอวะ อุ้ยสีส้มก็สวยนะเมื่อกี้นะ กูจัดแม่งเลยนะ อย่าไปรีรอครับผม อันนี้แต่งไม่ได้ครับโอเคครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ อ่าออกมาเลยแล้วก็จะ นี่เป็นไงโอ้โห สตาร์ทเครื่อง เสียงเครื่องคุดเพาะเลย K เจ็ดร้อยหกล้อนะครับ ข้างหลังนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะไปส่งลูกค้านะครับ ก็ไปที่ โอ้ เดี๋ยวเราไปที่เรือเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปที่เรือเลยไป อุ้ยตกหลุมตกหลุม อันนี้รอยหญ้าเรียบๆนี่คือเรือนะครับเรือรอยรอยเรือเราวิ่งไปนะ เนาะ เดี๋ยวไปไปขึ้นเรือไปขึ้นเรือ เย็ดแค่เสียงแต่เฮ้ยมันเลี้ยวยากอุ้ยเย็ดโอ้ลูกค้า เฮ้ยอย่าบอกลูกค้านะยม ห้ามบอกเด็ดขาดนะไปเฮียมันชนเต็มๆเลย คือ K เจ็ดร้อยคันนี้คือจะเป็นสำหรับบรรทุกนะครับ อืมเขาไม่ไม่ไม่มันจะเป็นสำหรับบรรทุกแล้วก็สำหรับไถเนาะ อ่าแต่ว่าคันนี้สำหรับบรรทุกเลยนะครับ ทำไมมันขับยากจังวะเนี่ย สำหรับบรรทุกอย่างเดียวเลยคันนี้ เพราะว่ารถคันนี้มันแรงนะครับแรงมากๆครับผม เดี๋ยวไปขึ้นเรือเลยไปขึ้นเรือขึ้นเรือ แม่งละสายตาไม่ได้อะออกถนนอย่างเดียวเลยอะ บ้าจริงเลย นี่นี่นี่ นี่นี่ แล้วพวงมาลัยหมุนเองได้ไงวะเนี่ยพวงมาลัยหมุนเองได้ไงวะเนี่ย มาดูรถโยกกันนะครับ มันจะมืดแล้วเหรอ เฮ้ยเชี่ยเร็วจังวะห้าโมงแล้ว หกโมงนะครับ ไม่ต้องหกโมงหรอกเอาแม่งบ่ายโมงเลยแล้วกัน สว่างดี เอ้าลูกพี่ไปกดแต่ลูกพี่ เออ เนี่ยกำลังจะไปส่งลูกค้านะครับเนี่ย แต่ก็ต้องลุยโคลนไปนะครับผม เพราะว่าท่าเรืออยู่อยู่ตรงนั้นนะครับโอ้โห โอ้ย โอ้ตอนนี้หมุนแค่ข้างหน้านะทุกท่านผู้ชมครับ หมุนแค่ข้างหน้านะครับผม อันนี้เป็นเป็นมันเป็นเครื่องบ้าอะไรวะเนี่ยฮะ ปืนใหญ่แล้วนะ ใช่ปืนใหญ่ปะเดี๋ยวดูที่ option มันทำอะไรได้บ้างวะ ไม่ไม่มีอะไรนะทำอะไรไม่ได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวกดล้อหลังวิ่งช่วยนะครับ อุ้ยโคตรนิ่มเลยว่ะมันหนักอะเนาะ โอ้ถ้ากดแกล้อหน้ามันก็ติดเลยว่ะ ใส่เกียร์โลดิ จะหายดิ โอ้โหโอ้โห เออมันหนักแล้วมันหนักแล้วมันนิ่มนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าคว่ำนะเว้ย ไม่น่าคว่ำหรอกมั้งเนาะ โอเค ถึงยังวะใกล้ถึงแล้วนะครับ อันนี้รถคันนี้คือเราจะเอาไปส่งลูกค้านะท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ โอ้นี่เปิดล้อหลังช่วยนะครับโอ้โหโอ้โห นิ่มจัดเลยว่ะ อุ้ยไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ลงข้างล่างได้เปล่าวะไม่ต้องลงหรอกวะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกียร์ ใส่เกียร์โลดิ ขึ้นเดินไม่ไหวแล้วเกียร์ไฮ นู่นครับเรือเราอ่ะนู่นอ่ะอยู่นู่นอ่ะ เกียร์โต้ไป เอาเกียร์ไหลไหลไหลเฮ้ยไหลไหล โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาว่ะขี่จะร้อยไปส่งเรือครับผม เรามีอยู่บนนู้นหนึ่งคันแล้วนะครับ รถเหมืองไม่น่าขึ้นได้เนาะ แล้วผมเหยียบต้นนี้ออกดิ ขวางทางว่ะ อย่าบอกเลยดิ โอ้โหมันเหยียบไปโดนอีก กูจะเหยียบออกเนี่ยต้นเนี้ย เออเหยียบออกไปเลยเออโอ้โหเหยียบไม่ตายว่ะ มันดื้อมันรั้นอย่างนี้วะเนี่ย เหยียบไม่ตายเฉย ขึ้นเรือแล้วครับขึ้นเรือแล้วครับโอ้โห นำเคเจ็ดร้อยขึ้นเรือแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวใส่เกียร์โลดิ เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้จะจมฝั่งนี้จะจม เฮ้ยจะเป็นใส่เกียร์ยังไงวะเนี่ยฮะ กูใส่ออโต้ดีกว่าเว้ยแม่งง่ายกว่า อ่ามีใส่เกียร์ติดด้วยเว้ย <laughs> มีใส่เกียร์ติดด้วยว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตั้งลำให้ตรงๆนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะลูกค้านะดูท่าเรือของผมดิลูกค้า <laughs> ท่าเรือมันจักอะไรก็ไม่รู้ อืมดูมันปั่นเลย กูหนักจัดเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม นำเคเจ็ดร้อยขึ้นท่าเรือครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมันจะขึ้นมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยมันต้อง มันต้องขึ้นอยู่คนละฝั่งไง เฮ้ยได้ปะเนี่ยไม่ได้นะเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ได้เลยว่ะถ้าได้มัน หรืออาจจะได้อยู่วะ โอ้ดับเครื่องไม่โคตรเท่อะบุ้นโอ้โห เรียบร้อยแล้วนาเกเจ็ดร้อยขึ้นเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่สองคันครับไปส่งลูกค้ากันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปขับเรือดูดิ เรือ เอาละตอนนี้ผมอยู่บนเรือนะครับ เดี๋ยวจะเอาวันนี้ขึ้นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเอาขึ้นยังไงวะ ตัดเครื่องก่อนได้ปะ มันเอาขึ้นยังไงวะนี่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 มันมันกดฝั่งนี้นะครับเห็นไหมนะ อันนี้กูสตาร์ทเครื่องอยู่ไหมเนี่ยเอ้ยไม่สตาร์ทเครื่องอ่ะ เออสตาร์ทเครื่องดิ ขึ้นอันไหนวะอันที่สองใช่ไหมอ๋อนี่ไงขึ้นแล้วโอ้โดนเต็มเต็ม เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่แค่นั้นแหละ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เช็ดเคดูดิ อ๋อ K เจ็ดร้อยก็พับพร้อมลักลอบส่งแล้วครับ นี่เออพร้อมส่งของเถื่อนแล้วครับผม ไป ไปส่งไหนดีท่านผู้ชม ท่าเรือนี้ไหมท่าเรือฝั่งนี้ไหมเออไปฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ เออเนี่ยผมอยากให้มันจมแบบเนี้ย โอ้แสดงว่ามันหนักโอ้ ตอนแรก part ที่แล้วที่เราวิ่งมาเนี่ยมันมันไม่หนัก เฮ้ยเหมือนเราโดนน้ำซัดเลยวะ <laughs> หรือว่าเราติดหินวะ เฮ้ยเอาเฮ้ยรถหายไปไหนอ่ะอ๋อมันมุมมองใกล้เกินใช่ไหม เหมือนผมโดนน้ำซัดไงไม่รู้อ่ะท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยทำไมเรือมันเอียงอย่างงี้วะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้แสดงว่ามันหนักครับผมมันก็เลย ยุบเรือก็เลยจมลงกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าตอนแรกโอ้โหมันไม่น่าจะไปได้เพราะหินมันเยอะมากเลยอ่ะ น้ำก็รู้สึกว่าจะแรงมากด้วยนะครับ ชิบหายแล้วกู ไม่ออกก็ไปเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ชิบหายแล้ว มีมีมีที่เกาะไหมครับอุ้ยสวรรค์โปรด ช่วยหน่อยครับสนับสนุนหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ อุ้ยฝาลองฝาลองอุ้ย ผมว่าเราต้องเดินขึ้นบกไป น่าจะเป็นลงฝั่งนู้นแล้วแหละฝั่งที่มันไม่ค่อยมีหินอ่ะ โอ้แต่ว่า part นี้ก็หมดเวลาแล้วครับผมใครอยากดูต่อคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวจัดให้ครับ คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวสำหรับ part นี้โอ้รถอีแท็ก โอ้เหยียบรถอีแท็กจมทุกคนเลย โอ้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับ part นี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะผมสำหรับเรือลักลอบส่งสินค้านะท่านผู้ชมนะส่งสินค้าเดี๋ยวผมมีอีกหนึ่งลำเดี๋ยวจัดให้ดูเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ โอ้ย